ครับพบกับผมมานพินและก็ feelthai.blogspot.com นะครับ อันนี้ยืนอยู่ที่ ตรงบริเวณอนุสาวรีย์กรมหลวงชุมพรนะครับที่จังหวัดสงขลานะฮะ ตรงนี้จะเป็นหัวแหลมสมิหลาเลยฮะก็คือหัวแหลมที่เป็นเมืองของสงขลาจังหวัดสงขลาเนี่ยตัวเมืองจะเป็นหัวแหลมแล้วก็เป็นจุดเชื่อมระหว่างหัวเขาแดงนะครับแล้วช่องตรงนี้เนี่ยจะเป็นช่องรอยต่อระหว่าง ทะเลสาบสงขลากับอ่าวไทยที่เห็นตรงนี้เป็นตอร์ปิโดนะครับ เป็นตอร์ปิโดอาวุธชนิดหนึ่งที่เขามาวางไว้ตรงหน้าศาลหน้าตรงอนุสาวรีย์กรมหลวงชุมพรครับ ฝั่งด้านนู้นเห็นไกลๆเป็นท่าเรือน้ำลึกนะครับ ดีกล้องมันจะไหวนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วย เนี่ยครับได้เห็น พื้นน้ำที่เห็นตรงนี้เนี่ยแคบๆตรงนี้เนี่ยคือเป็นรอยต่อระหว่าง ทะเลสาบสงขลากับอ่าวไทยครับ ตรงนู้นจะเป็นท่าเรือน้ำลึกสงขลาครับ ฝั่งนู้นเนี่ยจะเป็นฝั่งของอำเภอสิงหนครนะครับ หัวเขาแดงจะมีท่าเรือเฟอร์รี่เพื่อจะข้ามถนนนะครับข้ามถนนไปตรงนั้นเขาจะเรียกคาบสมุทรสทิงพระนะฮะขึ้นไปอำเภอสิงหนครไปสทิงพระ ไป อำเภอ จำไม่ได้ระโนดนะครับนะระโนด ส่วนที่เห็นตรงนั้นไกลๆนั่นก็คือเกาะแมวนะฮะถ้าใครเคยได้ยินว่าเกาะหนูเกาะแมวที่สงขลาเนี่ยนี่คือเกาะแมวแต่มองจากตรงนี้จะไม่เห็นเกาะหนูครับ เป็นบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับก็จะมีคนมานั่ง ทานข้าวกินลมชมวิวกันนะครับจาก บรรยากาศเย็นๆจากเมืองสงขลานะครับ ใครเจอกันในคลิปแล้วอย่าลืมแวะไปที่บล็อกด้วยนะครับ feelthai.blogspot.com ครับ